วันนี้ผมมีข่าวดีมาบอกสำหรับวงการบอนสีหรือว่าต้นบอนสีของเรานะครับ ในกลุ่มไม้ดอกไม้ประดับไม้ด่างไม้สะสมของเรานะครับ ตอนนี้เนี่ยมันมีบอนสีชนิดหนึ่งนะครับ ที่กำลังเป็นกระแสแล้วก็เป็นข่าวไม่กี่วันมานี้ครับ ราคาของเขาเนี่ย โคตรแพงมากเลยครับ และกำลังเป็นกระแสที่ได้รับความนิยมและให้ความสนใจนะตอนนี้ครับ มีราคา อันดับสูงสุดนะครับ มีราคาอยู่ที่ 20 ล้านบาทกันเลยทีเดียวครับ ตอนนี้แพงที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้นะครับ กลายเป็นเรื่องฮือฮาสนั่นโซเชียลอีกครั้งนะครับ หลังมีการพูดคุยถึงต้นบอนสีตัวใหม่ในตลาด กลุ่มไม้สะสมไม้ด่างของเราเนี่ยมีราคาแพงพุ่งขึ้นไปถึงระดับ 20 ล้านบาทเนี่ย ชื่อของเขาเนี่ยครับก็คือโคลาเซียนะครับไซล็อก ไม่แน่ใจว่าไซล็อกหรือไซเล็กนะครับ ตอนนี้เนี่ย ไอ เจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่สวนพิษณุโลกนะครับ หมู่ 2 บ้านตูม ตำบลปากโทก อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ผู้สื่อข่าวและคนอื่นๆที่ได้รับความสนใจและชาวบ้านนะครับ รวมถึง ความเป็นมานะครับได้ไปสอบถามถึงเจ้าของสวนถึงที่นะครับ ไปสอบถามนะครับ เจ้าของสวนนี่เขาก็ชื่อว่า นายบัวยอดไพบูลย์นะครับ หรือว่าพี่ปูหรือว่าลุงปูของเรานั่นเองนะครับ มีอายุ 47 ปีนะครับ เป็นเจ้าของสวนนะครับ สวนมีพิษณุโลก ที่ออกมายืนยันแล้วว่าครับ ต้นไม้ราคาต้นนี้เนี่ย 20 ล้านบาทจริงนะครับ เป็นเรื่องจริงนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่ 3 แล้วนะครับ หลังจากที่นายวุฒิศรีเจริญเจ้าของสวน บ้านลุงหมีชลบุรีเป็นผู้ผสมสายพันธุ์ให้นะครับ จากการผสมเกสรตัวผู้นะครับ แบ็คโคลอแล้วก็เกสรตัวเมียนะครับ ไวลาวานะครับ ที่มีลักษณะใบเนี่ยเป็นสีม่วงอมดำมันเงา ตัดกับสีชมพูแดงตรงส่วนกลาง และกระดูกของใบ ซึ่งมีความสวยงามมากๆเลยครับ ซึ่งหน่อของเขาเนี่ยเปิดขายในราคาที่หน่อละ 1 ล้านบาทถึง1ล้านบาท5แสนบาทกันเลยทีเดียว ส่วนเจ้าของสวนนะครับได้บอกตนเองว่าเป็นคนกำหนดราคานี้ขึ้นมาเองนะครับ ในราคา 20 ล้านบาทเนี่ย เนื่องจากต้นไม้เนี่ยมันมีหน่ออยู่แล้ว 7 หน่อที่สามารถนำไป ตั้งแม่ต่อได้เลยนะครับ ตั้งแม่ต่อหน่อนะครับ หลังจากใช้เวลา 3-4 เดือนเนี่ย ก็สามารถตั้งแม่ได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 7 แม่ คำนวณขั้นต่ำเนี่ย แม่ละ 3 หน่อเนี่ยขายหน่อละ 1 ล้านบาทเนี่ยก็สามารถคืนทุนได้แล้ว 20 ล้านบาท แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย 1 แม่เนี่ยจะให้ประมาณ 20 กว่าหน่อได้นะครับ หน่อหนึ่งนี่1ล้านเพื่อนๆคิดดูนะครับเพราะประมาณ 20 ล้านบาทแล้ว เพราะงั้นการลงทุนระยะสั้นเนี่ยในเวลา 3-4 เดือนเนี่ยก็จะได้ทุนคืนพร้อมกำไรแล้วแต่นะครับไปบวกลบคูณหารกันเองแล้วแต่ ความชอบแล้วก็ จะซื้อขายกันในราคาเท่าไหร่นะครับผมจึงมองว่าเนี่ยเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าสำหรับคนที่มีทรัพยากรหรือว่า ความชอบส่วนบุคคลนะครับแล้วก็อยู่ในวงการนี้นะครับ เฉพาะต้นที่ราคา20 ล้านบาทเนี่ย1ปีเนี่ยเขาสามารถ จะขายได้นะครับในประมาณ100หน่อเนี่ยโอ้เพื่อนๆก็คิดดูครับจะได้กี่บาทครับ100 ล้าน200 ล้านก็ว่ากันไปครับแต่ว่ามันเป็น หน่อที่สายพันธุ์ที่หายากแล้วก็ผสมยากมากกว่าจะออกมาเป็นแบบนี้ได้นะครับ ส่วนการเลือกผสมนะครับ ของเขาเนี่ย Black Coral เนี่ย ตัวผู้เนี่ยกับเกสรตัวเมียเนี่ย White Lava เนี่ยก็มาจากจินตนาการของลาวานะครับมีสีขาวตรงกลาง อาจจะกระจายได้เป็นสีสว่าง แล้วก็ หลักการเขาเนี่ยครับจะระบายสีคิดว่าจะนำเอาสีของ Black Coral เนี่ยมาใส่และคาดหวังว่าเนี่ยจะมีสีดำมาใส่ซึ่งบางต้นนี่ก็ไม่มีสีเลยนะครับโคโลเซียเนี่ยไซเล็กของเราเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่ความฟลุกด้วยครับที่เขาผสมออกมาได้เป็นแบบนี้เพราะว่ามันหายากมากที่จะเกิดโอกาสแบบนี้นะครับล่าสุดเนี่ยครับ ก็ได้จัดส่งขายหน่อไปแล้วครับทางร้านของลุงเขาเนี่ยลุงพี่ปูเนี่ยหรือว่าลุงปูเนี่ย ได้ทำการขายหน่อไปแล้ว 6-7 หน่อและยังเหลือหน่อที่ยังไม่ได้ส่งอีกนะครับ ตอนนี้มีคิวจัดส่งอยู่ประมาณ18คิวนะครับโอ้เขาก็ขายได้ของเขานะครับผมว่า หลักล้านไม่มีคนซื้อนะครับสวน อยู่ใน สวนเขานะครับตอนนี้เนี่ยแล้วก็มีชาวต่างชาติได้ติดต่อมาขอซื้อไปด้วยนะครับตอนนี้เป็นชาวเวียดนามนะครับ ต่อรองราคาอยู่ที่15 ล้านบาทนะครับแต่ว่า พี่ปูหรือลุงปูของเรายังไม่ได้ตัดสินใจขายนะเพราะว่าอยากจะส่งมอบให้กับลูกค้าคนไทยในประเทศไทยก่อนให้ครบเสียก่อนนะครับ ในส่วนนะครับลุงปูเองนะครับหรือพี่ปูนะครับได้บอกเล่าความเป็นมาก่อนเข้าสู่วงการนะครับกลุ่มไม้สะสมไม้ด่างเนี่ย ว่าตนเองเนี่ยเคยทำอาชีพรับเหมามาก่อนนะครับเป็นพวก organizer เนี่ยครับและมีแนวความคิดที่อยากออกจะมาทำสวนเป็นของตัวเอง เน้นที่ใบไม้และไม้สะสมนะครับเป็น พืชไม้ด่างไม้อะไรก็ว่ากันไปเป็นไม้ดอกไม้ประดับนะครับ เพราะตนเองเนี่ยไปเดินเที่ยวสวนหลวงแล้วรู้สึกประทับใจและชอบนะครับ โดยเริ่มจากไม้ราคาหลักร้อยต่อมาก็หลักพันแล้วก็มาเจอพิษเศรษฐกิจโควิด -19 ของเรานะครับจึงหันมาขายไม้อย่างจริงจังนะครับทางออนไลน์นะครับ ส่วนในส่วนของสำหรับผู้ที่สนใจนะครับสามารถติดต่อไปที่ข้อมูลเพิ่มเติมที่ผมปัก ข้อมูลไว้ให้ด้านล่างนะครับแล้วก็มี Facebook ส่วนตัวของพี่ปูเขานะครับก็คือสวนพิษณุโลกนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ สำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมเข้าไปดูนะครับแล้วก็ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ด้วยนะครับขอบคุณครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อชมคลิปใหม่จากช่องลุงหนวด Film กันด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ